เสีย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  แต่ผมออกยังไม่แรงไง ยังไม่เนียนพอ
นึกถึงวันที่ผมหงายเลย
เออ อ่ะ
ยังดีนะที่เขาใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
เออใช่
ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่หนักเลยนะ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็วันนี้ผมบิลลี่เตยะนะครับผมวันนี้มาที่สนามสงขลาสปีดเวย์ครั้งแรกนะครับผม เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆนะครับลิ้นรัวพันกันเฉยว่ะ ก็ สนามนี้แบบว่าบรรยากาศสวยมากเอาตรงนะบรรยากาศสวยมากแล้วก็ สนามแบบดีดีเอาเรื่องเลยอ่ะดีๆเลยอ่ะ สนามดีมากนะครับผม
โทรศัพท์นะครับใครทำตกนะครับ ดูในกระเป๋ากางเกงตัวเองนะครับใครทำตกมารับที่ผมได้เลยครับ โทรศัพท์นะครับ
รอบนี้ออกดีนะแต่ยังออกไม่เนียนนะครับออกดีแต่ยังออกไม่เนียนนะครับ เอาตรงผมไม่ได้มาแข่งกับใครเลยผมมาแข่งกับตัวเองนี่แหละรอบที่มาสงขลาเนี่ยอยากมาทำให้ตัวเองคุ้นชินกับสนามนะครับผม เพราะว่าผมเวลาไปลงสนามมันแบบว่าใจมันสั่นน่ะ ทุกคนเหมือนกันไหมเวลาไปลงสนามแบบเรากำลังจะออกตัวเลยอย่างเงี้ยแม่งใจสั่นด้วยทุกคน แล้วมันทำอะไรไม่ถูกอ่ะ <laughs> มีคนมาเล่นด้วยไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถือว่าได้แว้นสมใจแล้วทุกคน แว้นน้อยมากคนแว้นน้อยมากนะครับผม รอบนี้ก็ยังออกไม่ดีนะครับผมทุกคน โอ้ยรถแข่งเย็ดแช่ เมื่อกี้ออกหน้าลอยเลย เอ้ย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  อ่ะ เอาเด้อ โลกกันไปนะครับผม เสีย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 
ไม่ต้องน้องมาใส่มา
ฮะ
ต้องของน้องมาใส่มา
ใช่ครับ โอ้ยชก อะไรวะน่ะโชว่าเหรอไม่ใช่เหรอ หนุกๆกันไปนะโอ้ยสุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะเฮ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ย เฮฮากันไปนะฮะอย่าซีเรียสนะครับผมมาแว้นผมเพื่อเอาชนะใจตัวเองแค่นั้นเองเฮ้ย300อยากหาเรื่องเหรอทุกคน300หาเรื่องเหรอ300หาเรื่องเหรอเฮ้ย เออ ผมอยากแค่ออกตัวให้มันเนียนกว่านี้มันยังไม่เนียนนะครับผม ผมยังเอาชนะใจตัวเองไม่ได้นะ ถ้าอยาก แบบแรงๆก็ต้องไปให้แบบเบรกออกอะไรพวกนี้อันนั้นแรงแน่นอน แต่ผมออกยังไม่แรงไง ยังไม่เนียนพอ อ้าวล้มเฮ้ยเฮ้ยล้มเฮ้ย ใครล้มวะน่ะ เออ โอ้เบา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  โหหมูแดงเลยเยเช่ ฟองอ่ะ เบาๆก่อนเบาๆก่อน โอเคปะ เบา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  ไปนี่เลยไปนี่เลย ไปนี่เลย ชนอะใครวะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหายใจลึกๆหายใจลึกๆค่อยๆค่อยๆ
หายใจลึกๆหายใจลึกๆ เฮ้ยระวังระวังโดนแผลเนาะ
อันนี้แสบใช่ไหมไม่จุกไม่จุกนะจุกไหม ไม่จุกโอเค ถ้าจุกมันจะอันตรายแต่นี่แสบ
ไม่มันจนได้กันนู้กระดูกไม่ปวดใช่ป่ะ กระดูกปวดไหมมีกระดูกปวดบ้างไหม ถ้าแผลลอกไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร
แผลถลอกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
แต่ถ้ากระดูกอะรู้เรื่องเลย เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเพิ่งมุงนะเดี๋ยวมุงอย่ามุง
<laughs> นี่อาย
ผมนึกถึงวันที่ผมหงายเลย
เสียวเนาะแสบเนาะ
ทรมานมากผมบอกเลยตอนนี้แบบโคตรแบบโคตรแย่
อาย โดนเลยน้องเขาชนกับอะไรอ่ะเนี่ยทำไมท้าย
มีโอเป็นทุกคันเลยชอบเป็นฝั่งซ้าย จริงผมก็คว่ำฝั่งซ้ายพี่เบลก็คว่ำฝั่งซ้ายพี่นิวก็คว่ำฝั่งซ้าย
เออว่ะ
มันเป็นฝั่งนี้หมดเลยฝั่งแข้ง ไม่รู้เพราะอะไรเป็นฝั่งแข้งอีกแล้ว มาไปหมดเลยอ่ะ
เออ ชนเอาหน้าไปชนกับท้ายรถน้องเขาเอา
ใครไปชนนะ
เนี่ยคันเนี้ยไปชนท้ายรถเขาเปล่าหรือยังไงไม่รู้
แสดงว่าแรง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอานี่หลบเข้าก่อน
เนี่ย JR ทำตรงเนี้ยสวยพี่
อันนี้ JR เหรอ
ไม่อันนี้แบบ
อ๋อทำทรงแบบเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ว่ะ
เออนั่ง X Max ไปดิ เฮ้ยนั่ง X Max ไปดิเบล
โอมคุยกันหน่อยโอมมา
นั่ง X Max ไปได้กี่
นั่ง X Max ไปเลยนั่ง X Max ไปเลย
นั่งเปล่านั่งหน่อยเปล่า ยก
แป๊บเดียวเอง
ไปร่มก่อน
ไปร่มก่อนไปร่มก่อนป่ะ
ไป
ไหวปะน่ะ โอ้ยยอเย็ดเช่ เอาใครก็ได้ใครก็ได้ประคองไป เดี๋ยวเอารถอ่านไปก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นรองเท้าน้องเขานะ เอาแล้วใครมาเอารถน้องเขาเนี่ย คนหนึ่ง เป็น อันนี้มาเนี่ย เดี๋ยวพี่ดันให้ อ๋อเอารถมาเหรอโอเคคนหนึ่งขอคนหนึ่ง ขอคนหนึ่ง
มาผมก็ไปอย่างนี้นะ
มาเลยมาเลยตัวเล็กมาเลยเดี๋ยวพี่ดันให้เดี๋ยวพี่ดันให้ มันติดไหมอะลองสตาร์ทดูก่อนมันติดไหมน่าจะติดมั้ง
กุญแจ
อ๋อกุญแจไม่มีเหรออ๋อโอเคโอเคมา
ไม่อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
มา
ไม่เดี๋ยวผมยันเอง
อ้าวเหรอเอ้ยเดี๋ยวพี่ <laughs> พี่กะว่าจะดันให้ไง
เดี๋ยวเอาไม่ได้เต้นพี่อะไรจ้ะ
โอเคโอเค เฮ้ยเศษว่ะ มันไม่เศษอ่ะ โห เศษอะดิ โอ้ย เศษอะดิเวลาล้อมาด้วยความเร็วมัน พลิกได้ครับผม โอ้เศษยามาฮ่าด้วยเย็ดเคกูก็ใส่เสื้อยามาฮ่า ไป น่าจะหมดละ <laughs>
โอ้
เศษรถน้องเขา
เฟรมเทียมมั้งเปล่า
ฮะ
เฟรมเทียมมั้ง น่าจะเฟรมเทียมแตกหักขนาดนี้
<laughs> แต่น่ากลัวจริงๆนะฮะ
ยังดีนะที่เขาใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
เออใช่
ถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่หนักเลยนะ
ใช่ เมื่อกี้
แต่
มีรอยที่หมวกกันน็อกด้วยนะ
และสนามดีมากเขาบอกว่าใครไม่ใส่หมวกกันน็อกเขาไม่ให้แว้นเลยเขาไล่ออกเลย
เออ ใช่
ดีมาก
เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนนะครับผม โอเคนะครับก็ถ้าใครอยากจะแว้นอยากจะขี่รถนะฮะก็ขอให้ขับขี่โดยปลอดภัยนะฮะ อะไรที่50-50ก็อย่าไปบวกมันนะครับผมพยายามเอาตัวเอง อันนี้ให้ไว้เอาตัวเองให้รอดดีกว่านะครับผมเป็นประเสริฐสุดละ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณทีมงานเบียร์กือด้วยนะครับผมนี่ ที่มาช่วยน้องในวันนี้นะครับผม
โอ้โหแตกหมดเลยนะ
เออ
ของนอกมานะ
ใช่ เนี่ย เอาทิ้งถังขยะไปมั้งนะ อันนี้ถังขยะปะวะ เออทิ้งถังขยะแล้วนะ ดูเฟรมหน้าแตกหมดเลยเยอะเช
พี่เห็นตอนคว่ำปะ ไม่เห็นแต่พี่ ไม่ทันแล้วน่ากลัวโพดอ่ะใช่หรอเองเห็นหรอไม่ได้เห็นตอนคว่ำผมหมายถึงแผลน่ากลัวโพดแสบ แสบจับลึก แล้วพี่คิดดูเบตาดีนอ่ะ ตาย น้ำตาลูกผู้ชายเลยพี่นะ น้ำตาลูกผู้ชายเลยไม่เคยร้องก็ร้องวันนี้
น้ำตา น้ำตา
โอเคครับผมก็จะประมาณนี้แหละครับผมขับขี่ปลอดภัยนะฮะขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับผม ขับขี่อย่าประมาทนะครับผมขับขี่อย่างมีสตินะครับผมโอเคขอบคุณมากนะถ้าใครชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ
ตอนที่ผมยกล้อแล้วมองกล้องเนี่ย
เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับ สวัสดีครับไม่เห็นว่ะ
So you're still thinking of me.